สวัสดีครับ วันนี้พี่อุ้มกับพี่เปิ้ลทีมงาน Home for You นะครับ จะพามาชมบ้านเดี่ยวสวยๆ ติดถนนทำเลทองมากเลยนะครับ
บ้านเดี่ยวทำเลโดนโดน
ตรงนี้อยู่ใกล้กับวัดระหารไร่มากๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านเดี่ยว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 9,000 บาทนิดๆนะครับ ตัวบ้านเนี่ยอยู่ติดถนนเลยนะครับ นี่นะครับ ภายในบ้านเนี่ยก็จอดรถได้สบายๆเลยนะครับ 2 คันสบายๆเลยจ้ะ แล้วก็มีพื้นที่ด้านข้างด้วย อันนี้เป็นส่วนของภายในบ้านนะครับ
ตัวบ้านว้าวว้าวมากค่ะ
ห้องโถงนี่ก็นี่นะครับกว้างๆเลยจ้ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่1นะครับ ห้องนอนห้องที่1จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ วัสดุอุปกรณ์อะไรก็สวยสดงดงามแข็งแรงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่2นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่3นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ซิงค์ล้างจานจ้ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำห้องที่2เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับ ใหญ่ๆกว้างๆเลยจ้ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของหลังบ้านนะครับ ตัวบ้านเนี่ยเดินได้รอบเลยนะครับ อยู่ใกล้ชิดกับ <laughs> อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ แล้วก็อยู่ใกล้ชิดชุมชนด้วยจ้ะ นี่นะครับ คนไหนที่อยากได้บ้านในโซนบ้านค่าย ในโซนปลวกแดง ในโซนนิคมพัฒนา แล้วก็หลายๆพื้นที่ในจังหวัดระยองนะครับ คิดถึงพี่เปิ้ลกับพี่อุ้มได้เลยนะครับ พวกเราทีมงาน Home for You ยินดีรับใช้จ้ะ จุ๊บจุ๊บ
รออะไรล่ะกดโทรหาพี่อุ้มพี่เปิ้ลเลยค่ะ
Run.